วันนี้จุ๋มจะพามาเลือกผัก ก็คือมากับคุณแม่นะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำแล้วก็สอนวิธีการเลือกผักว่าเลือกยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่เราเลือกผักอะไรบ้าง เวลาเลือกซื้อพริกก็ต้องเลือกที่มันมีก้าน
นี่นี่นี่ ก้านเขียว
แล้วก้านต้องเขียวด้วยนะ
ก้านต้องเขียวแต่อย่างเงี้ยมันไปเด็ดก้านแล้ว
เออ อ่า อย่าเลือกที่ที่เขาเด็ดก้านแล้วมัน
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีนะ
มันจะเก็บไม่นานเก็บไม่ทน
เออเก็บไม่นาน ต้องเก็บ แล้วก็มีก้าน
แล้วเรา อ่า เราต้องเลือกแบบมีก้านเขียวๆเนาะ
อืม
อันนี้เขาเรียกผักกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบปากกระเจี๊ยบ
เออ เลือกยังไง
กระเจี๊ยบก็เลือกดอกเล็กๆก็สิ
เลือกดอก
ดอกใหญ่ๆมันก็คือแก่
ดอกเล็กๆ คือหมายถึงหัว
หัวมันเล็กๆอ่า
หัวเนี่ยเล็กๆดีเลือกเล็กๆ
ถ้าใหญ่มันก็แก่
ถ้าใหญ่คือแก่ คือมันก็เหนียว นี่เราได้มาแล้วค่ะ ดอกเล็กๆ กระเจี๊ยบเนี่ย คุณสมบัติก็คือแก้ท้องผูก คุณแม่บอกว่าถ้าใครท้องผูกแล้วทานกระเจี๊ยบเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องอ้อนวอนเลย อ่า อันนี้ดอกสโหน่นะทุกคน เจียวไข่ก็อร่อย ดอกสโหน่เนี่ย นอกจากทำเป็นขนมแล้ว ขนมสโหน่ก็ใส่ไข่เจียว อร่อยเลิศ อย่าบอกใครเลย พริกอะไรทำไมมันมันดึกดุยงึกหงีเหมือนงูอ่ะ
อะไรนะ พริกอะไรวะ
พริกอะไรเนี่ย
พริกอะไรวะเดี๋ยวมันงูเลยเนาะ
ได้คำตอบแล้วเขาเขาเรียกว่าพริกสกรู มันมันเกลียวเกลียวเหมือนสกรูน็อตอ่ะสับปะรดคือเลือกตาโตๆตาใหญ่ๆ
อ่า
ตาห่างๆนะ
อืม
เพราะเพราะอะไรนะถึงเลือกตาห่างๆแก่
มันแก่ ถ้าตาไม่ลืมนะมันจะเลยนะ
ส่วนฟักทองนะ แม่บอกว่าต้องเลือกที่ผิวมันขรุขระเยอะๆ แล้วก็เอานิ้วเอาเอาเล็บลองจิกนิดนึงอ่ะ เนี่ยลองจิกดู ถ้าจิกแบบไม่ลงอ่ะอันนั้นอ่ะคือฟักทองแก่แล้วมันจะดีมันจะทำให้ ตัวเนื้อมันเวลาเราเอาไปนึ่งไปอบหรือเอาไปทำกับข้าวมันจะทำให้ เนื้อมันจะเนียนนุ่มอร่อยนะคะก็คือเลือกฟักทองอ่ะ นี่ เลือกผิวขรุขระเยอะๆอย่าอย่าเลือกที่แบบมันเนียนๆไปอย่าเลือกแบบนี้ นี่อย่าเลือกแบบนี้ใช่ค่ะผิวขรุขระแบบนี้เลยยิ่งขรุขระเท่าไหร่อ่ะยิ่งดี นี่เห็นไหม แล้วเราก็ต้องเลือกรูปทรงที่มันสวยงามด้วยเนาะประกอบกัน
สวยมากเลย
ส่วนหัวหอมนะให้เลือก
หัวแกงแกง
หัว หัวแกร่งๆไม่ที่แบบหยิบจิกไปแล้วมันไม่ฝ่ออ่ะ เออ
เนี่ยหัวหัวเนี่ยกระเด็น
ถ้าแข็งแกร่งแข็งแข็งแข็งอ่ะใช้ได้